นานาครับ ฟองครับเห็นฟองไหมครับฟองฟอส ฟองฟอสสายวิ่งไหมครับสายวิ่งไหมครับ ฟองฟอส ไม่วิ่งครับสายวิ่งผมว่ากลัวจะกลืนนะ วิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งไหมจ้า ไปนะครับไปนะครับขออนุญาตหวัดด้วยความรุนแรงนิดหนึ่งนะครับไปแล้วครับ โอ้โหเข้าป่าครับเข้าป่าโอ้เข้าป่าป่าโอ้เข้าป่า โอ้ยโอ้ เป็นปลาช่อนโอ้โห น่าสงสารมากครับตัวนี้ น่าสงสารมากผอมมาก ผอมมากเลยเป็นแผลด้วย เอาไปปล่อยคลองดีไหมเนี่ย นะไปปล่อยคลองดีกว่า นะ มันจะได้ไปเติบโตกัน นะครับ นะ เอาไปกินมา เอาไปกินมา